ครับสวัสดีครับผมหนุ่ม thongdang แหลงไรให้เตือนครับวันนี้ จะพามาดูการเก็บมูลยาง หรือว่าเก็บขี้ยาง แล้วก็
โสดจริงเออ
วันนี้ก็ พากันมาทั้งครอบครัว
อยากเจอหน้าจริง
มี น้องสาวเกียนตรา
เจอจริง
และก็ ลูกๆทั้งสองคนเอาหวัดดีน้องมังกรหวัดดีหน่อย
ๆอย่ามาเทศหลอกลวง
น้องพิพัฒน์หวัดดีหน่อย
อยากจีบเธอนะ
เร็วสวัสดีหน่อยสวัสดีครับ
เพราะว่าฉันรักจริง
น้องพิพัฒน์ทำอะไร
รักแล้วไม่ทิ้ง
เออ พามาอยู่กับน้ำด้วย
ไม่มีอะไรเราก็เอา อยากจีบตอนนี้ แต่เรายังไม่มีไลน์
ครับวันนี้ก็ มาติดตามการเก็บขี้ยางนี่วันนี้ก็ป้าน้องมังกร
อยากจีบง่ายๆจดหมายแล้วกัน
ป้าน้องมังกรมาช่วยเก็บด้วยเอาโอเคเก็บเลย
เรื่องที่เล่าให้ฟัง ฟังดูน่าเห็นใจ
ก็เก็บ
แต่ก็ไม่เป็นไร
มูลยางหรือว่าขี้ยาง ให้ลูกมาช่วยเก็บด้วย
เราพร้อมจะรักเธอ
เป็นวันเสาร์
อย่าไปแคร์ กับคนไม่เข้าใน
เพราะว่า ให้ลูกได้รับรู้
มาหาเรานี่ไง
การทำงานตั้งแต่เด็กๆว่า
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
จะเหน็ดเหนื่อยสัก
เอาไม่เอา
ขนาดไหน ด้วยเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์
เราพร้อมที่เอา
ที่วันนี้ก็ทำตั้งสองเวอร์ชันตั้งเวอร์ชันภาษาใต้
เอาเลยดีไหม
แล้วก็เวอร์ชัน ภาษา
เอาเลยก็เอา
thongdang <laughs> ที่บอกว่าภาษากลางก็ไม่ค่อยจัด
ครับ
เพราะว่าคนใต้ต้องเหลง
อกหักในห้า
thongdang ถึงจะจัด
ห้านาที สุดดีใจ
นี่ก็ติดตามน้องมังกร
ได้มาเจอแม่คนสวย
เก็บมูลยาง
เขาว่าน้องข้าวเหมือนมวย
เหนื่อยไหม มังกรเหนื่อยไหม
ช่างสวยใสอะไรปะนี้
เหนื่อยว่าเรียนไหมลูก
จมูกนิดข้างหน่อยช่างดูด
เอ๊ะเร่งดังๆ
ี ชอบเลยคนนี้
ไม่กี่ตั้งใจเรียนไหมลูก
ที่ตรงใจเหมือนโตเปอร์
เอา
เธอเดินมาฉันใช้ตาจดจ้อง
ถ้าว่าเพื่อนเพื่อนเล่ เล่ยูทูบอยู่หน่วยกี่บอกว่าเพื่อให้ตั้งใจเรียนไหม
ฉันคว้าวแลมองว่าเธอเดินมากับใคร
เอาอันหน้ามาเลยก่อน บอกเพื่อนเพื่อนว่า ตามานเหนื่อยเพื่อนไหนเอาบอกเดียว
ชายคนนั้นที่เดินควงมันเป็นใคร
อิว อิวอย่าลีลานะ
สุดที่ทำใจ ฉันนกหัก
เอาบอกเพื่อนเพื่อนดิ
ในห้านาท
ว่าให้ตั้งใจเรียนี
โอ
ทำงานมันเหนื่อย้
ย
บอกตา
มันเจ็บอก เหมือนโดนชกก้าวตรงหัวใจนี้ เหมือนพิษเบอร์เหมือนพลัด ลุ่มคี
ครับแล้วตอนนี้ก
การมันช่วยริมด
็มาดู น้องเต้าเกียรีตา
วิปูจีพี่ขอลา
เก็บ มูลยางวันนี้
ลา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 
ก็คือน้องเต้าเกียรตาเหนื่อยไหม
เหนื่อยเลยเรื่องเหนื่อยอ่ะ
ลา ลา ลาลา ลาลาลา
อย่าว่าได้ตังค์อ่ะเหนื่อยเนอะ
ลาลา ลา
ซึ่งราคายางอีลงกันเนี่ยคนไทย
ลันลันลา ลันลา
จะเป็นจะต้อง
ลันลันลา ลัน
ตัดยางเก็บยาง
ลัน ลันลา ลันลาลาลันลัน
ทำงานไป
ลา
แต่ละวัน
โอ้ย
วันนี้ก็ใส่
มันเจ็
ถุงมือใส่จุดป้องกันเรียบร้อย
บอก เหมือนโดนชก
แล้วก็ใช้
เข้าตรงหัวใจนี
ทุ่ง ทุ่งนี้ก็เป็นทุ่งปุ๋ยในการลากขี้ยางใส่
้ เหมือนพิษเบอร์เหมือนพลัด
กับห่วงทั้ง
ลุ่มกี
ห่วงทั้ง
จาดมันสวยสิ้นดีวิบผู้ดีพี่ขอลา
ซึ่งตอนนี้คน คนใต้ก็กำลังเดินตามมาก่อนเดี๋ยวก็เก็บทีหลัง
ลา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 พี่ขอลาก่อนลาแล้วน้องนอนพี่ไปก่อนขอลา ลาลาลา ลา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  ลา
เก็บขี้ย่างกันเด
ลา ลาล้าขอลาไปบายบาย
นี่ตอนนี้ก็ราคายาง ลงไป กาแค่ได้แล้วแล้ว นึกว่าคนใต้อีได้เลื่อนตาปลาตะกลัง เหลาตกลงตามตา อีเรียบร้อยแล้วแล้ว
โปรดจริงเออ อยากเจอหน้าจริง
เอามาเก็บขี้ย่างเกิดก่อนไหม
นี่
อยากเจอ
มาดูขี้ยางกัน ขี้ยางหรือว่ามูลยางหรือว่ายางก้นต้วย
อย่ามาคิดหลอกลวง
นี่
อยากจีบเธอนะ
นี่ตอนนี้ก็
เพราะว่าฉันรักจริง
เป็นยาง ที่ว่าตัดซอกหน้าก็เลย
รักแล้วไม่ทิ้ง
เพิ่มเจาะไอ้ขนาดใหญ่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่มีอะไรเราก็เอา
ผมจะป่า ไม้เหล่ เปรียบเทียบระหว่าง
อยากจีบตอนนี
เจาะขนาดปก้ติกับเจาะตอนนี้ที่เอามา
แต่เรายังไม่มีลาย
ที่เอามาใช้
อยากจีบง่ายๆจดหมายและบัตร
มันจะแตกต่างกันมากเลย ประมาณเท่าตัวนะ เพื่อว่าเราไม่ต้องปรับตัวเอง
เรื่องที่เราให้ฟัง ฟังดูน่าเห็นใจ
ซึ่งน้องเท้าเขียนจะกี่เจ้าตัวเก็บเตีย
แต่ก็ไม่เป็นไร
สามสี่ชาวเก็บที
เราพร้อมจะรักเธอ
ตามถึงกี่เจ้าตัวเก็บตี
อย่าไปแคร์
พอได้มามาอีก
กับคนไม่เข้าใน
พอได้ตังค์อ่ะ ไอ้นี่ไปรวยปลัดเอง
มาหาเรานี่ไง
นี่ตอนนี้ทางภาคใต้ก็
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใบยางเริ่มร่วงล้นแล้ว อย่างอีก
เอาไม่เอา
ไม่กี่วันก็น่าจะปิดกรีดแล้วตอนนี้
เราพร้อมที่เอา
ตอนนี้ใบยางเลือดน้อยมากแล้ว
เอาเลยดีไหม เอาเลยก็เอา
เพราะว่าใบยางล้นเม็ดใบเริ่มออกเขียว เราก็จำเป็นต้องยึดยึดอ้ายห้าวันสิบวันหรือว่าเดือนนะเพราะว่าอย่างน้อยก็ให้ยาง ใบมันได้ดูดน้ำขึ้นไปเผื่อ ได้เลี้ยงใบ ถึงนี้ตอนนี้ก็พยายามพยายามที่จะเก็บไว้
องค์ทรงสอนไว้นะ
เก็บไว้เพื่อว่า เวลา
มนุษย์เกิดมารู้แต่จะตาย
เราปิดกรีดเนาะ ก็ได้ไว้ใจ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะว่าลูกกับโรงเรียน
ตายไป
ยังไม่ปิดก่อน
ก็ไม่ขึ้นสวรรค์
ถึงเนี้ยป้ามาตั้งครอบครัวมาช่วยกันทำ
ยาวนานทรมา
พอได้รู้กันทำงานกันตั้งแต่เล็กๆว่าอยู่บรรพรือ
นกันเหลือเกิน
พ่อแม่อยู่กับสวนยาง
ต้องก้าวเดินอย่ามัวเพลินจงทำดี
โลโลก็ต้องรับรู้กันเรื่องสวนยาง
พระพุทธองค์ทรงสอนอีกครั้ง มนุษย์เรายังละโมบเกินตัวจงทำดีละเว้นความชั่วถึงตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ ชีวิต
ครับและตอนนี้ก
มัน็ยาวนานทรมานกันเหลือเกิน
มาถึงร้านจำหน่ายแล้ว นี่ ลูกน้อง
ต้องก้าวเดินอย่ามัวเพลิ
พม่าที่ร้านเขาก็ ทำการ
นจงทำ
เอาลงใส่ชั่งตัวใหญ่
พระพุทธองค์ทรงสอนสิ่งห้ามนุษย์เรานาจงจำเอาไว้
นี่นี่คือร้านที่รับซื้อขี้ไม้
หากคนนี้จำขึ้นใจ
ขี้ไม้กับขี้เนื้อแตกต่างกันอยู่ที่สามบาทถึงสี่บาท
ทำอะไร เพื่อจะเดิน
นี่คือขี้ไม้ล้วนๆเทกว่านี้
ท้ายพระองค์สอนไว้ ให้มนุษย์สู่นิพพาน ไม่แก่ไม่ตายไม่บุบสลาย จะอบรม
แล้วก็เทกไว้นี้คือเป็นขี้เนื้อล้วนๆไม่มีไม้ผสมหรือว่าขี้เขาเรียกว่าขี้โรงจักร นี่ตอนนี้ที่ร้านก็ หัวใส โดยการใช้ อี เอ็ม ราดบนให้เปลี่ยนสีแล้วก็ ดับกลิ่นด้วย
พระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะ
ทั้งดับกลิ่นทั้งเปลี่ยนสี
มนุษย์เกิดมารู้แต่จะตาย
เป็นร้านใหญ่
เหตุไม่ใช่เรื่องง่าย
ตรงนี้ก็ติดเขตอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตายไป ก็ไม่ขึ้นสวรรค์
กิโลละสามสิบสามบาทห้าสิบ
ชีวิตนี้มันยาวนานทรมา
สตางค์ ขี้เนื้อเมื่อกี้ก็เขาซื้ออยู่ที่สามสิบเจ็ดเมื่อกี้
นกันเหลือเกิน
ห่างกันสามบาทห้า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นี้ต้องก้าวเดินอย่ามัว
กล้อง ครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เอาบ๊ายบาย
ทรงสอนอีกครั้ง
เอาบ๊ายบาย
ละโมบเกินตัวจงทำดีละเว้นความชั่วถึงตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ ชีวิตนี้มันยาวนานทรมานกันเหลือเกิ น ชีวิตนี้ต้องก้าวเดินอย่ามัวเพลินจงทำดี พระพุทธองค์ทรงสอนศีลห้ามนุษย์เรานะจงจำเอาไว้
แล้วก็ สับตะไคร
ข้อนี้้จำขึ้นใจ จะทำอะไร
สับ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 
ก็เจริญ
อย่าลืมสับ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 ตะไคร้
ท้ายพระองค์บอกไว
สับไปเลยสับ้สับ
ให้มนุษย์
สับ สับตะไคร้สับสับโอเค
ทาน ไม่เก
สับแล้ว
ิดไม่แก่ไม่ตายไม่บุบสลาย สงบร่มเย็น